อืม
แม่งผมเรียกว่าผมแทบไม่มีตัวเลือกเลยดีกว่าพี่
เอาไงอ่ะ เพราะเสียงก็ไม่ไหวแล้วนะพักผ่อนไหมหรือว่ายังไงดี พักผ่อน สักหน่อยไหม สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
มัน แย่แบบ แย่หมดเลยพี่มัน คือผมเลือกอะไรไม่ได้พี่ผมไม่มีสิทธิ์เลือกอ่ะ พี่เข้าใจคำนี้ไหม
นึกออก
ไม่ว่าผมจะอยู่หรือผมจะไปสุดท้าย ไม่ต่างกันมาก
อืม แล้วน้องๆ ที่ บอกว่าถ้าสมมติน้องไม่อยู่ก็คือจะมีคนเลิกเล่นหลายคนว่างั้นเถอะ
ใช่ครับพี่ เนี่ยแหละคือมันเป็นสิ่งที่ยากเนี่ยคือถ้ามัน ไม่มีแบบคำพูดอะไรพวกนี้ออกมาผมก็จะตัดสินใจได้ง่ายขึ้นไง
อืม เข้าใจเข้าใจเข้าใจ มันก็หนักใจแหละเฮีย มันทำกันมาต้องนานไงแต่ว่ามันก็ต้องดูว่ามันแบบ มันไม่มีทางไหนถูกผิดร้อยเปอร์เซ็นต์หรอก
ครับพี่
แต่แค่ต้องเลือกให้มันแบบดีๆคิดแบบหลายๆมุมอะไรเงี้ย
คือตอนเนี้ย
อืม
แกนอะ หายไปละ
อืม
ตอนนี้เหลือแค่เส้นใยที่มันยึดกันอยู่
อืม
มันรอมันขาด พี่
อ่าอันนี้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 เห็นด้วย แต่ถ้าน้องไปคนนึง เด็กๆคิดว่าเด็กๆจะอยู่กันได้ไหม
ถามว่าอยู่ได้ไหม อยู่ได้พี่แต่ ถ้ามัน ไม่มีคือต้องบอกอย่างนี้คือแก๊งแก๊งเราเนี่ยมันมันไม่ได้ถูกปลูกฝังมาโดยเป็นผู้นำทุกคน
อ่าใช่อันนี้อันนี้อันนี้เห็นด้วย
แล้วถ้าแกนหายอ่ะแกน ไปแล้วหนึ่ง
อืม
แล้วอ่าตะขอที่ยึดของแกนเนี่ย มีอยู่สี่
อืม
ถ้าหายไปหนึ่งก็เท่ากับฝั่งหนึ่งฝั่งใดฝั่งหนึ่งก็ต้อง จมกับทะเลไปถูกไหมพี่
อ่าใช่ก็เหลือเซิร์กเหลือตี เหลือเซิร์กเหลือตี แล้วไอ้เซิร์กว่าไง
เซิร์ฟอยู่ต่อพี่
แต่ที่ผ่านมาคนที่นำจริงๆก็มีแค่ ลุงกับแจ็ค
ใช่พี่
ถ้ามึงไม่อยู่ ลุงไม่อยู่ ลุง ลุงยากว่ะอันนี้อันนี้ อืม เข้าใจมึงนะเข้าใจเข้าใจเข้าใจ ปกติมันก็เหนื่อยอยู่แล้วอืมว่าไป
ผม ผมกลืนไม่เข้าคายไม่ออกครับพี่ พูดแบบตรงๆนะผมกลืนไม่เข้าคายไม่ออกมากเลยตอนนี้
อืมอืม ฟังเสียงก็รู้แล้ว
มันแบบ ผมเลือกทางไหนผมก็เฮี้ยพี่
ใช่มันมัน ทางไหนก็เฮี้ยอันนี้จริง
นี่คือเรื่องจริงเลยพี่มันไม่มีทางไหนที่แบบ
อืม ใช่ ทางไหนก็ไม่ดีแต่แต่แต่มันจะแบบมันจะอันนี้มันจะมีแบบ
โอ้
ไม่ไม่ดีน้อยกับไม่ดีมากนะ หรือมันไม่ดีทั้ง
อืมใช่ครับพี่
อืม
มันมันมันช่างกันมันมันอยู่ที่เวทที่มันแบบ
ใช่มันที่ที่ที่พี่คุยเรื่องเวทพอดี ว่าว่าต้องเวทดีๆใช่
อืม
ต้องเวทดีๆว่ะว่าสุดท้ายแล้วจะจะเอายังไงอะไรยังไงอะไรเงี้ย
คือ ผมบอกว่ามันมันแย่ทั้งสองทางเนี่ยเพราะว่าถ้าผมอยู่ต่อเนี่ยแล้วผมไปนำอะ
อืม อืม
แล้วทีเนี้ย ถ้าอนาคตมันเกิด อะไรขึ้นก็ตาม คนที่จะรู้สึกเป็นคนแรกมันก็คือผมไง
อืมอืม แต่ว่าแหละ เจ เค แม่งก็ มันก็คือลุงอะ เราจะรอลุงก่อนไหมอะรอลุงกลับมาไหมอะ เราค่อยว่ากันดีไหม อย่าเพิ่งรีบตัดสินใจอะไรไหม
อืม
อืมว่าไป
ลุงลุงไม่น่านะพี่ลุงไม่น่าจะแบบ ผมว่าถ้าให้ผมพูดตรงๆนะลุงไม่กล้าเจอหน้าคนในแก๊งหรอก อันนี้ผมพูดจากใจนะ
อืม
อันนี้ผมพูดในแบบความรู้สึก basic ของที่มนุษย์เป็นอะพี่
อ่าเข้าใจเข้าใจอันนี้พี่เข้าใจ ไม่ทำไงวะ
นี่เลยพี่
ไอ้เฮียอะไรไอ้เฮียรีซอร์มาให้กู
คือ เอฟเฟกต์ไอตรงที่ผมไปไปนำแล้วเนี่ยเอฟเฟกต์แม่งแบบ
อืม
detail มันแตกมาเป็นหัวข้อย่อยประมาณแบบพันข้อมันก็ยังไม่สิ้นสุดอะพี่มันไม่มีวันสิ้นสุดหน้ากระดาษเนี่ย
อืม
ถ้ามันจบแค่อ่ะแจ็คเป็นคนนำแล้วไม่มี detail เนี่ย จบ
เออ
ถูกไหมพี่ถ้าเป็นปุ๊บไปเป็นปุ๊บอ่ะจบไม่ก็คือแก๊งไปต่อได้อะไรเงี้ยเออ แต่ถ้าไปเป็นปุ๊บแล้วแบบเอ้ยเราแม่งเป็นเม็ดกระดุมเม็ดแรกอะพี่
อืม อืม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 
แล้วถ้าเราผ่ากระดุมเม็ดแรกแม่งพลาดอะ
อืม พี่ว่าถ้าลุงไม่กล้าสู้หน้าแต่ถ้าทุกคนพร้อมที่จะแบบที่จะคุยกับลุงพี่ว่าเขาก็น่าจะโอเคพี่ว่าพี่ว่าทุกคนเป็นห่วงลุงนะ ถ้าถามพี่นะ
อืม
อืม
ทุกคนอะพร้อมเจอพี่ แต่เป็นที่ตัวลุงอะไม่กล้ามาเจอ
ใช่
นี่คือเป็นครั้งแรกในชีวิตลุงแน่นอน
อ่าใช่ ก็เข้าใจอ่ะเข้าใจทั้งสองฝ่ายแต่ว่าเดี๋ยว อืม คิดไม่ออกว่ะ ถ้ามันคิดออกกูคงถ้ามันคิดไม่ออกกูก็คง กูคงคิดออกมั้ง
โอ้ย
ทีละจุดไหมแก้ทีละจุดไหม
อืมเนี่ยคือผมว่าตรงเนี้ย point สุดท้ายแล้วพี่
เออ
คือถ้า point เนี้ยจบเนี่ยก็คือทุกอย่าง เคลียร์หมดเลย อันนี้คือ เลือกมีแค่สองทางเลือกพี่ระหว่างแบบ ตัดให้ขาด กับ พยายาม ทำให้ไอ้ใยตรงเนี้ยมันทำหน้าที่ได้ดีขึ้นอ่ะ ให้มันแน่นขึ้นอ่ะพี่
อืม ถ้าอย่างนั้นอ่ะ งาต้องอยู่ ถ้ามาอยู่จะมีผลเสียอะไรบ้าง
อืมไม่มี มั้งพี่
ถ้าออก
ก็ไม่มีอยู่ดี หรือเปล่าอันนี้ผมก็ไม่ชัวร์ครับ
อืม ก็คือส่วนตอนนี้ไม่มีผลเสียว่าเถอะ
อืมใช่พี่แต่ว่าพอเมื่อกี้
เออว่าไป
ผมได้ยิน ผมถามกันว่าเอ้ยสมาชิกในแก๊งมีใครออกบ้างอะไรเงี้ย ก็มีหลายๆคนที่ไปแล้วพี่
อืม มึงก็อยู่ได้นะน้องมึงต้องเอามึงอาจจะต้องอยู่ เสียสละส่วนตัว เพื่อความสุขส่วนรวม
อืม มีชีวิตเพื่อคนอื่น
คนเรามัน มีทางเลือกไม่มากอยู่แล้วอะ คนเรามันบางทีมันก็ มีทางเลือกไม่เยอะหรอก จริงๆ มันเลือกไม่ได้อะมัน บางทีมันก็ต้องแบบเสียสละพี่เองก็อย่างที่พี่บอกแหละพี่เองก็ ไม่รู้ว่ะคือแต่มันกับกับพี่กับน้องมันคนละบริบทกันไง
ใช่ครับพี่
อืม แต่ว่าก็ อืม ลอง ประคับประคองไปก่อนไหม ถ้าไม่ work อะไรยังไงค่อยค่อยค่อยเปลี่ยนมันต้องมีสักวิธีอ่ะนึกออกปะคือถ้าไม่อยู่เลยก็ต้องดูผลเหมือนแบบเราติดตามผลอะถ้าอยู่ก็ติดตามผลถ้าไม่อยู่ก็ติดตามผลแล้วยังไงเราค่อยแก้กันอีกทีดีไหม
อืม ก็
มันคือการมอนิเตอร์อะสมมติว่าเราถ้าเราไม่อยู่ เกิดอะไรขึ้นบ้าง ถ้าเราอยู่ เกิดอะไรขึ้นบ้างแล้วแบบมันจะเป็นยังไงต่ออะไรอย่างเงี้ยแต่พี่มองว่า เราอาจต้องเป็น เราต้องนำก่อน อันดับแรก เพราะอย่าลืมว่า คนที่สร้าง เจ เค มาก็มีลุงมีเราอะไรอย่างงี้ พี่ ก็เป็นผู้เล่นเป็นแบบเป็นพวกเป็นแบบเป็นสมาชิกอะที่เข้ามาอะไรอย่างเงี้ยเออเออคือไม่ได้นานเท่าน้องไงแต่หน้าความผูกพันอะมันจะมีมากกว่า
อืม อืมอืมอืม
ถูกไหมเพราะเราแบบ กว่าจะมาถึงจุดนี้มันก็ไอ้นี่แล้วจะให้แบบจะให้ไปก็ไม่ได้แล้วอีกอย่างหนึ่งก็ อย่างที่บอกแหละมันก็ไม่ใช่ความผิดของน้องด้วย ของมึงด้วยในแบบในหลายๆเรื่องอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อืม ดังนั้นอะ มึงก็เลิกโทษตัวเองแล้วก็ แบบมองไปข้างหน้า อย่าไปสนใจข้างทางอะไรมากมาย ที่พี่คิดนะ ข้างทางมันมีอยู่แล้วเว้ยมองเป้าใหญ่ไว้ เพราะสุดท้ายแล้วมันจะเป็นยังไง เราอาจจะต้องไม่ต้องมีความสุขก็ได้ แต่สุดท้ายทุกคนแม่งอยู่ได้เราอยู่ได้เราโอเค
โอเคพี่ ก็ น่าจะ
พี่เองก็เรื่องน้องๆเอาจริงๆแล้ว มันก็เป็นรายได้จะมากหรือน้อยแม่งก็คือรายได้น้องๆบางคนมันก็ไม่ได้มีอันนี้อันนี้อันนี้พูดเลย น้องๆบางคนแม่งก็ ลำบาก เราเองก็ ไม่ได้อยากให้น้องๆทุกคนลำบากหรือว่าแบบอยู่กันแบบ เหมือนเดิมอะไรเงี้ย เราก็ต้องคีปน้องๆด้วย พี่พี่พี่มองอย่างนี้นะเพราะว่าทุกคนเขาคงแบบเออ นั่นแหละ
เออผมมองงี้พี่เอาแบบพูดตรงๆอ่ะ
ว่าไปว่าไปอืมอืมอืม
ผมคิดว่าเขา เขาคาดหวัง
อืม
หลังจากที่เหตุการณ์ทั้งหมดมันเกิดขึ้นแล้วเขาก็เกิดความคาดหวัง
เขาบอกว่า
ว่ามันมันต้องไปต่อ
อืม
แล้วมันต้องมีคนมานำ
อืม ก็คือมึง
ใช่พี่
อ่าแล้วเออคือมึงใช่อ่าถ้าถ้าถ้าตามถ้ามึงตามที่มึงเล่ามันก็คือมึง แล้ว
คือผม ผมอะไม่ได้อยากแบบมายืนเชียอะไรเป็นผู้นำเป็นส้นตีนอะไรทั้งนั้นนะผมแบบไม่ได้มีความคิดที่อยากมาเป็นเลยคือ ตัวผมเนี่ยมันไม่ได้มีความที่ อยากจะไปเอ้ยตูต้องเป็นบอสนะต้องเป็นหัวหน้าแก๊งเท่านั้นมันไม่ใช่อ่ะพี่
สภาวะจำยอมน้อง มันมีตัวเลือกไม่เยอะ มันมีตัวเลือกไม่มากเพราะที่ผ่านมามันก็เป็นผู้นำอยู่แล้ว แล้วถ้ามันเป็นผู้นำอ่ะ
อืม
กูก็มองว่ามันเป็นมันเป็นผู้นำได้ดี อาจจะต้องปรับนู่นปรับนี่ปรับหน่อยแต่ก็ต้องปรับ แต่ก็เป็นผู้นำได้เป็นคนคอไฟได้เป็นคนสั่งการได้อยู่แล้ว ถึงแม้จะไม่มีลุงก็ตาม